ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันที่31กรกฎาคม2565ครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับพาพี่น้อง มาอยู่ที่นะครับ นี่ครับ นะครับศูนย์พัฒนา ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนา แปลงนายปิยะพงษ์ สีหลิ่งนะครับ บ้านคำบงหมู่ที่15ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนานะครับของนายปิยะพงษ์ สีหลิ่ง นะครับมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่นะครับเพิ่นไปกรุงเทพเด้อมื้อนี้ ผมก็เลยให้คุณพ่อนะครับของ คุณปิยพงษ์ สีหลิ่งนี่แหละนะครับเป็นผู้พานำเบิงโคกหนองนา สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับอันนี้คือพ่อของคุณปิยพงษ์ สีหลิ่ง นะครับเป็น เจ้าของโคกหนองนาเนาะ
ครับเจ้าของโคก
แต่ว่าคุณพ่อก็อยู่น้ำนี่ละ
อยู่น้ำ
นะครับเฮ็ดปฏิบัติน้ำ
ครับ
ลูกชายนี่ละ
เป็นลูกชาย
เอาก็ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการนี่เนาะ
ครับ
เอามื้อนี้ผมขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
ครับครับ
เอาเบิ่งโคกหนองนาครับ เอา
สิไปทางใดก่อนครับกัน
เดี๋ยวคุณพ่อผมถามก่อนอันนี้ ในเนื้อที่จักไรครับโคกหนองนาของเฮานี่
อัน15ไร่ครับ
โอ้15ไร่นะครับเนาะก็แบ่งตาม
ครับ15
นะเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
เป็นโคกเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นนา
เป็นนา
ครับ
ตามโคกหนองนาล่ะเนาะ
ครับ
เอาในเนื้อที่15ไร่นะครับเด้อ เอามื้อนี้ฝนก็สิตกได้พุ่นนะครับคืนครึ้มเลย เอาเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับก่อนฝนนี่เพิ่นตกเอาคุณพ่อมี อันใดครับที่นำเสนอก่อนเลย
ครับมีเห็ดธรรมชาติครับ
โอ้เห็ดธรรมชาติเอา
ครับมันโคกหนองนาปลาเห็ดธรรมชาติเดี๋ยวออกเห็ดละโงก
โคกหนองนาโมเดล เอาบัดนี้คุณพ่อที่พ่อเบิ่ง เห็ดเนาะ
ครับ
เห็ดธรรมชาติที่ออกในโคกหนองนาคุณพ่อนี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่กล้วยน้ำว้าป่ะครับนี่
กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า
โอ้บืดได้กินเนาะนี่แหละคือโคกหนองนาครับถือว่าสมบูรณ์ ใส่ครับเห็ดอยู่ใส่ครับ
เห็ดก็ออกอยู่
โอ้ไปก่อน
เก็บไปแล้ว
โอ้ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเขาแม่นของเฮาบ่ครับนี่
ว่าอันนี้ของน้องสาวครับ
โอ้ของน้องสาวอยู่ทางพี่เนาะที่เป็นเขตหัวไปนี่เนาะ
ครับ
โอ้โคกหนองนา อันนี้เป็นตามขั้นคู่นี่เป็นกล้วยบ่ครับนี่
กล้วยครับ
กล้วยน้ำว้าบ่ครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนาะ
ครับกล้วยน้ำว้าก็ได้ขายอัน ขายหมากขาย ใบขาย ขายหมดทุกอย่างแหละครับ
โอ้ครับ
ขาย
คุณพ่อครับโคกหนองนานี่เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
หาก็ได้ปีเดียวนี่แหละครับ
โอ้เพิ่งปีเดียวเนาะซ้ำนี่เนาะ
ครับ เพิ่งปี
ได้ปีหนึงก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วล่ะเพราะว่าเห็นกล้วยขึ้นหลายแล้ว อันนี้เป็นสระน้ำนะครับเนาะ
สระน้ำ
มีจักสระครับในโคกหนองนาเฮานี่
มีอันห้าสระครับ
โอ้มีห้าสระสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปีเนาะ
ตลอดปี
เลี้ยงปลาไปน้ำบ่คุณพ่อบ่
ปลาก็เลี้ยงครับปลาก็เลี้ยง
ปลาหยังครับที่เลี้ยงปลากินพืช
ปลากินพืชปลาสวายปลาบึกปลา
ปลาบึก
วัตถุปลาครับ
เป็นต้นหยังคุณพ่อนี่
ต้นนั้น
กระเจี๊ยบบ่
ต้นดอกไม้ครับ
โอ้ต้นดอกไม้เนาะเอาอันนี้เป็นต้นหยังครับนี่ยางนาบ่
ยางนาครับ
โอ้ยางนาเพื่อปลูกเองเนาะครับเนาะ
ครับปลูกเอง
บ่ได้เกิดตามธรรมชาติเนาะ
ปลูกเองว่าเดี๋ยวเฮ็ดออกแฟนนี่นะนี่ช่วงเฮ็ด
เดี๋ยวคุณพ่อเฮ็ดออกอยู่ไสก่อน
นี่เฮ็ดแดงก็เริ่มออกอยู่นี่ผมเก็บไปแน่แล้วที่นี่ก็ออก
โอ้นี่บ่ครับ
เห็ดละโงก
อ่ะคุณพ่อพี่ อันนี้คือต้นยางนา
ครับยางนา
จักปีแล้วครับที่ปลูกไว้นี่
เขาก็ได้อัน 7-8 ปีนี่
โอ้7-8 ปี อันนี้เป็นต้นสักเนาะ
ครับครับ
ต้นยางนาลักษณะพิเศษคือมันที่เกิดอย่างก่อนตัว
แต่ว่าอันเกิดเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
การอันเห็ดอันน้ำหมากเห็ดแดง
โอ้เห็ดแดง
ครับ
อันนี้เกิดแล้วไปครับ
เกิดแล้วครับ นี่ก็ยังเหลืออยู่ผมเหลือจาก
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเกิดแล้วเนาะ
ครับครับ
โอ้เกิดนี่ครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์เด้อมีเห็ดเกิดแล้วนะครับเพิ่นปลูกต้นยางนาประมาณจัก7-8 ปีเนาะ
ครับทุก
อันนี้คือเห็ดกอเนาะครับเนาะ
เออเห็ดกอเห็ดแดง
โอ้นี่เกิดเด้อครับเด้อนี่เก็บไปแกงได้แล้วมื้อเช้าเก็บแล้วเนาะ
เก็บแล้วนี่ออก
ออกจังซี่บ่ครับเป็นน้ำขี้ดิน
เออเป็นน้ำดิน
คุณพ่อครับคันมีใบยางนาโลนนี่มันสิเกิดบ่ครับบ่
ครับคันมีใบยางนานี่มันสิ
แม่นหมดบ่ครับนี่
ออกมันออกบ่หลายผมเก็บ
เก็บมื้อเช้านี่นี่เอาถือว่าเห็นแล้วเด้อนี่
เก็บมื้อเช้า
นี่คือเห็ดธรรมชาติ
ครับปลา
ที่เกิดอยู่ใต้ห่ม
ใต้ห่มยาง
ยางนาหรือต้นยางบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
เออต้นยางนา
มันสิเกิด
ต้นกระบาก
ต้นกระบาก
ครับกับต้นแคนอันนี้เห็ดละโงกออกสายนี่
โอ้สายนี่ไปเบิ่งเห็ดละโงกกันเด้อ
ว่าผมเก็บไปเฮ็ดเสื้อมาแล้ว
เก็บไปแล้ว
ครับเก็บ
เห็ดละโงกเนาะ
เห็ดละโงก
ถือว่าคันหันเฮามีต้นไม้มีใบไม้หล่นจังซี่อุดมสมบูรณ์เห็ดมันที่เกิดเลย
ครับเกิด
เห็ดละโงกก็เกิด
เกิด
เห็ดกอก็เกิดนะที่เห็น
เกิดเป็นสายนี่วัดเลย
แม่นเลยเนาะโอ้ยบ่อยู่กิน นี่คือ ธรรมชาติโคกหนองนาเลยครับ เด้ออันนี้ปลูกออกหมดเนาะต้นไม้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่มันได้เกิดจังซี่บ่ครับแล้วเขาไปเหยียบบ่ได้ย่ามันเหยียบนอหน่อยมัน
ครับมันจะเกิด
จะเกิดจังซี่เนาะ
เห็ดละโงกนี่ออกสายนี่วัดเลย
เห็ดละโงกนี่เฮาได้เอาเสื้อมันมาบ่ครับที่จังได
ที่แรกนั่น
ที่แรก
ผมเอาเสื้อมาใส่
โอ้เอาเสื้อเห็ดมาใส่
ครับมันบ่ออกเทิงภูพุ่นล่ะ
มันออกเทิงภู
ครับเลยเอา
เฮาเอาเสื้อ
เอาเสื้อ
ที่ได้จากภูมาหว่านใส่นี่บ่ครับบ่
ครับมาขุด
มาโรยใส่ใบไม้ยางนาของเฮา
ขุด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 ใส่
แล้วมันก็สิเกิดเนาะ
ครับครับมันก็สิเกิด
โอ้แล้วก็เกิดตลอดไปเลย
เกิดตลอดแต่กันออกอยู่3 ปีได้นี่
โอ้ได้กิน3 ปีแล้ว
3 ปีละถ้าบ่ได้ลงเฟซลงไลน์ลงหยังบ่ได้เขาบ่ได้เป็นทางการเนาะเลยกับว่านี่ปีกายนี่เพิ่นเป็นทางการนะครับมันก็ให้ถ่ายรูปถ่ายหยังส่งให้
โอ้นะครับ
น้องเบิ่ง
มันออกไปฮอดเดือนใดครับเห็ดนี่
ครับแปลว่าถึงผู้ออกยามใดก็ออกนำ
เกี่ยวเข่าคุณบ่
ก็เริ่มนี่ล่ะเริ่มมัน
นี่คือบริเวณออกเห็ดละโงกเห็ดกอนะครับเด้อนี่เด้อเอามันเป็นใบยางนาครับที่เพิ่นปลูกได้7-8 ปีแล้วเนาะ
ครับ
โลลงมาแล้วเอาเสื้อเห็ดอยู่ภูเขาเด้อเอาเห็ดอยู่ภูเขามาหว่านเนาะ
ครับมาหว่าน
มาปลูกนี่เอาถือว่าได้กินแต่ว่าเพิ่นเก็บไปแล้วครับเพิ่นเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่นะครับมีแขกมาเยี่ยมเพิ่นเห็นเพิ่นเก็บให้แขกอยู่
เห็ดเสื้อเห็ดอันเห็ดพันธุ์อะไรเนาะ
อันนี้ก็สระอีกหน่วยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับหน่อยหนึ่ง
โอ้น้ำคือสีดีปลาเป็นตัวงาม
โอ้หนักมองเลี้ยงไก่เลี้ยงฟาร์มเห็ด
เอาไปเบิ้งหมดแล้วครับมื้อนี้ธรรมาโคกหนองนาของผมถามนะคุณพ่อหยัง
ชื่อสุนันท์ศรีลิงครับ
สุนันท์ศรีลิงเป็นคนพ่อของคุณพิยพงษ์
ครับ ครับ
เอากับพ่อนี่ก็เพิ่นเฮ็ดอยู่น้ำลูกนี่แหละ
เฮ็ดอยู่นี่แบบว่า
ถือว่าชำนาญการก็ลูกคุณละ
ครับมีแต่ลูกกันเป็นพะโล้งให้ลูกอยู่ประจำอยู่นี่
โอ้นี่แล้วผู้
เป็นผู้ปลูกก็ไหวก็ยังให้
เป็นผู้ที่ชำนาญแล้วนี่
ครับ
ผมถือแล้วมื้อนี้เด้อครับคุณพ่อเอา
แล้วว่ากับพี่กายนี่ก็เพิ่นให้มีลูกน้องอยู่10 คนอยู่นำน่ะ
โอ้ครับ โอ้ยสว่างแต่เฮ็ดเด้อทายพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ <laughs> เพิ่นเก็บไปแล้วครับมื้อเช้าโอ้ยธรรมชาติดีในเมื่อที่15ไร่เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นบักม่วงกินได้บักม่วงพันธุ์หยังครับนี่
มะม่วงมันนี่มะม่วงมันแก้วเฮาครับ
โอ้บักม่วงแก้วนี่แล้วเนาะแซ่บผมมาบักม่วงแก้วบักม่วงเกษตรบักม่วงเกษตรเก่า
ครับมะม่วงแก้ว
เฮ็ดออกบ่พ่อแถวนี้
ออกครับวันนี้
โอ้ออกคือกันเนาะ
ออกคือกันวัดออก
ต้นนั้นพ่อ
แค้นครับแค้นแค้นหินครับ
แค่นหินผมถามพอได้ผมเห็นอันนี้เด้
ต้นเนียน
พะยุงบ่
ต้นนั้นบ่ครับมัน ต้นนั้นก็
<laughs> อ๋อ โอ้ สมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์ ปล่อยปลาหลายปานใดครับในหนองนี่
ปล่อยเพิ่น โอ้ หลายเติบอยู่ในปลา
เป็นหมื่น
ครับ ทั้งรัฐบาลเพิ่นก็มาส่งเสริมนำแน่
แม่นไม้พะยูงบ่
บ่ครับ ไม้ยัน ไม้แดงครับ
โอ้ ไม้แดงเนาะ อ๋อ มีหมดเด้อครับเด้อ ไม้พวกนี้เห็ดเกิดแล้วเนาะ
ครับ เห็ดเกิด
เห็ดเกิดแล้ว นี่นะครับ คือตามสายฮั้วของคุณพ่อเด้อ นี่ผมลืมเลย คุณพ่อหยังก่อน
คุณพ่อสุนันท์ครับ
เออ คุณพ่อสุนันท์เด้อ คุณพ่อสุนันท์นี่แหละครับ ถ้าผมชมโคกหนองนาอยู่นี่ บ่มีที่เลยสิเป็นที่ทั้งหมดเนี่ยสำหรับที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่อยากกิน
ไปอ้อมไปพุ่น
เนาะ ก็ได้ พ่อเนาะ
อ้อมไปพุ่นบ่ อ้อมไปทางที่
ปลูกทุกอย่างที่อยากกิน กินทุกอย่างที่ปลูก บ่อึดบ่อยาก
ปลูกสิ่งที่กินได้
ปลูกสิ่งที่กินได้ อยากกินหยังปลูกเลย อ้าว ชมแล้วก่อนครับ สภาพทั่วๆ ไปเด้อ อันนี้เป็นป่าบ่คุณพ่อ บอกไปทางนี้บ่
อันนี้อันสวนยางครับ สวนยางผมคือกัน
เป็นสวนยาง
ครับ สวนยาง
ไม้อยู่เลาะคูนี่ปลูกหมดบ่ครับนี่
ปลูกหมดแถวนี้
เห็ดออกบ่ครับอยู่นี่
ออกครับ
ออกคือกันหมด
ออก แต่ว่า
ออกแต่ละปีสิบ่ได้ปะโทบ่เห็ด อันนี้ต้นหยังครับ บักลำไยบ่
ต้นนั้น
บักมังคุด
บ่ครับ บักหยังเนาะ
โอ้ มีแต่ไม้กินได้เด้อครับเด้อ อยู่นี่เด้อ บ่แม่นธรรมดา โคกหนองนาของพ่อเพิ่นเนาะ น่าสนใจเลยครับ ไอ้เสียงเว้านี่เป็นวัดบ่ครับบ่
วัดครับ บ่ เขาเจ้าขายปลาเนี่ย นี่วัดป่า
วัดป่า วัดป่าคำบงอยู่ครับ
เออ วัดป่าบ้านคำบง วัดป่าอยู่
โอ้ นี่ถือว่า พอเบิ่งเด้อ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับ ในเนื้อที่ 15 ไร่ ของคุณพ่อสุนันท์
กาแฟ
โอ้ นี่เป็นกาแฟกำลังออกผลเลย พันธุ์หยังครับนี่ พันธุ์
พันธุ์หยังบ่ ผมก็จำบ่ได้พันธุ์
เอาพันธุ์หยังก็บ่ต้องเนาะ ถือว่าเป็นกาแฟก็แล้วกัน ปลูกได้เด้อ ได้ อันนี้เป็นต้นนี่ปลูกได้ต้นเดียวนะครับเด้อ นี่ต้นบักม่วง
อันนี้ก็บ่ ผมเลี้ยงกบ
กบธรรมชาติบ่ครับบ่
กบมันเลี้ยงเฮานี่แหละครับ
กบบ้านเฮานี่เก็บน้ำไฮ่น้ำนานี่ล่ะ
กบบ้านเฮา ครับ
มาปล่อยลง แพร่หลายบ่ครับ
ก็แพร่หลายอยู่เด้ ปล่อย
โอ้ นี่โคกหนองนาโมเดล โอ้ นี่เด้นี่เนาะ คุณพ่อสุนันท์ ศรีหลิ่ง ครับ เนี่ย เป็นพ่อของคุณปิยพงษ์
ครับ เริ่ม
เอา แต่ว่าผู้เฮ็ดดูกับคุณพ่อสุนันท์นี่แหละ <laughs> ผู้นำต้นแบบ นางบุญชอบ ศรีหลิ่ง อันนี้สิเป็นยายเพิ่นบ่
ครับ ยายครับ
โอ้ เป็นยายเด้อ นางบุญชอบ ศรีหลิ่งก็คือเป็นยาย ก็คือเป็นแฟนของคุณพ่อเพิ่นนี่แหละเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้แม่นป่าบ่คุณพ่อนี่
ป่าของผมหมดล่ะครับ อันนี้นะ
อยู่ในเนื้อที่ 15 ไร่นี่แหละ
เนื้อที่ 15 ไร่
อันนี้เป็นสวนยางบ่ครับบ่
อันนี้สวนยางนี่ เขต เฮ็ดสวนยาง
เป็นสวนยาง
เขาในโครงการเพิ่นน่ะแล้วปลูกเป็นป่า
เป็นป่า
ป่าผักหวานผักหยังปลูก
อันนี้นี่บ่ครับต้นหยังครับนี่
ต้นนี้ต้นยางนาครับ
โอ้ยางนาสิปลูกเพื่อเดี๋ยวเฮ็ดอีก
เฮ็ดอีก
ท่านเกิดอะไรไปเฮ็ดเนี่ย
บ่ทันได้เกิดฮักกับปลูก
ใส่ต้นผักหวานอยู่ไสพ่อ
ต้นเห็ด
ผมจะเบิ่งต้นผักหวานน่ะนะ เอาโคกหนองนามีหมดเนี่ยนะครับเด้อ อยู่บ่ไกลครับบ้านคำบงหมู่15ตำบลคำบงเนาะอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คุณพ่อสุนันท์ศรีลิงนะครับ
อันนี้ก็มาโกโก้มัน
ใส่
ต้น
นี่บ่
ครับ
โอ้โกโก้โกโก้เอาไปเฮ็ดหยังก็คือโกโก้ช็อกโกแลต
ครับเป็น
หมากเพิ่นใส่ต้นผักหวานครับ
ต้นผักหวาน
โอ้นี่ต้นผักหวานนะครับ ปลูกหลายบ่ครับต้นผักหวานนี่
ปลูกยาวไปเลยครับ
ยาวเลย
ยาวตามมัน
โอ้กำลังใหญ่กำลังขึ้น โอ้ปลูกยากบ่ครับผักหวาน
กับบ่ยากคัน
ผมปลูกอยู่งั้นผมตายหมดไหมบ่ขึ้น
แบบว่าคันมีอันมีแบบว่ามีพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง มีอยู่พี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงอยู่
พี่เลี้ยงแต่ว่าผักหวานตายก่อนพี่เลี้ยง โอ้ต้องได้มาศึกษานำล่ะเด้อโอ้เป็นแถวไปเลยเนาะ
เป็นแถวผมปลูกเป็นแถว
ผักหวาน โอ้หลายแนวเด้อครับเด้อพูนครับแม่นเป็นว่าเนาะผักหวานนี่เนาะ
เออแม่นเลยครับ
ผักหวานปลาบ่ครับบ่
เออผักหวานปลาเขาเนี่ยผักหวานภูเขาเนี่ย
ผักหวานผู้เอามาใส่ครับไปซื้อเอาหรือเอาแต่ผู้มา
แม่ว่าเอาในมันมาพอเองเลยครับ
โอ้เอาในมาเพาะ
ครับเพาะไว้
เพาะแล้วมาปลูกเนาะเอาพูดแหละครับเอายาวเด้อพูดน่ะแม่นหมดเอาสิไก่โพดเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นอันนี้เป็นต้นยางนาเนาะ
ครับยางนาสิ
โอ้ต่อไปเฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงเลย
ยางนาแล้วก็กระบาก
ต้นกระบากใช่ครับต้นกระบาก
นี่เด้ต้นกระบากที่
โอ้นี่บ่
เฮ็ดดีๆเลย
ต้นกระบากนี่ออกเฮ็ดดีบ่ครับ
ครับ
ใบมันโลนนี่
ใบมันโลนนี่
โอ้ต้นกระบากนี่คือว่าเฮ็ดเกิดดี
เกิดดีกว่ายางนาอีกครับ
เกิดดีกว่ายางนาอีกพ่อปลูกไว้หลายบ่ครับ
ครับ ปลูกไว้หลาย
เอาไปต้นกระบากนี่บ้านเฮาเอิ้นนี่หยัง
กระต้นไม้บากบ้านเฮา
โอ้ต้นไม้บาก
ครับต้นไม้บาก
ต้นบาก
ต้นบากแต่ต้นบากใหญ่
ไม้มันก็เอาไปเฮ็ดแป้นเฮ็ดหยังได้
เฮ็ดแป้นเฮ็ดหยังได้
โอ้ได้ยินอยู่ไม้บากสมัยโบราณได้ยินพ่อแม่เว้าให้ฟัง
พ่อแม่นั่นภาษาเพิ่นฮ้องไม้กระบาก
ไม้กระบาก โอ้นะครับเอาผมพาอยู่โคกหนองนานะครับ ของคุณพ่อสุนันท์ศรีลิงนะครับ ลูกชายเพิ่นนายปิยพงษ์ศรีลิงนะครับหมู่15บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ผักหวานบ่ครับนี่
บ่ต้นลองกองนะ
โอ้ล่องกล่องบ่ครับบ่ล่องกล่องพระเฮาก็ปลูกได้ล่องกล่องเนาะล่องกล่องบ่พ่อบ่แม่นล่องกล่องเนาะ
ครับ
ล่องกล่องตีปุ้งปิงปุ้งปิงบ่แม่น <laughs> หมากล่องกล่องกินได้บ่แม่นล่องกล่อง เอาเบาเลยน้องคุณพ่อเพิ่นด้วยครับ ยางนี่ครับ ยางกะกรีดได้จักปีแล้วครับนี่
ยางกับกรีดได้ 3 ปีเนี่ย
ปลูกได้จักปีคือต้นใหญ่แท้
ไว้ครับ แล้วละ 8 ปี 9 ปี
โอ้ 8 ปี 9 ปี โอ้ ใหญ่เด้อครับเด้อ 15 ไร่ เอาถือว่าใหญ่ล่ะเด้อ เอาท่วมหมดนี่
หมากไม้ หมากเมา
คันได้หลายคลิปผมก็ได้เฮ็ดเป็นสองแล้วครับเด้อ โอ้ คุณพ่อ แม่นหยังนี่
หมากเมาครับ หมากเมาวัน หมากเมาธรรมชาติเฮานี่ล่ะนี่
ตำใส่บักพริก ใส่ปลาแดก
ครับ
สด เฝ้าห้องน้ำเลย <laughs> โอ้ย อย่าระบาย อย่าระบาย บักเมานะครับนี่เด้อ ต้นน้อยๆ โอ้ย สุกแดงเลยเนาะ
บักเมาใหญ่เฮา บักเมาอัน สมัยพ่อแม่แต่เก่าอัน
เออ
บักเมาน้อย
ปาด บักเมาน้อยเนาะ โอ้ย ตำใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก ใส่พริกสด หายง่วงเลย
ครับ
นั่งเฝ้าห้องน้ำบัดนี้ <laughs> ใส่พ่อจุดใดอีกบัดนี้ ต้นกล้วย สระน้ำ
สระน้ำ
พ่อนำเสนอหยังแม่นหยังเนี่ย
อันนี้ก็
เห็ด
ไม้กับพ่อเองตัวนี้
โอ้ พ่อเอง
ครับ มันจะหาบ่ได้ก็ดอกปีนี้มันเอาออกกันนี่บ่เบิ่งก็ได้มั้ง
โอ้ นี่บ่ครับบ่
ครับ ซ้ำเองเนี่ย ว่าซ้ำเอง
ซ้ำ ต้นหยังไงครับนี่
นี่ต้นไม้แดง ไม้กระบาก ไม้
ไม้แดง ไม้กระบาก
ไม้ยุง ไม้ยาง
ไม้ยุง ไม้ยาง ไม้พะยุง
ครับ ไม้พะยุง
นะครับ เอา นี่เพาะเป็นน้อยๆ เนาะ โอ้
ไม้อัน ไม้สักของมัน
ไม้สัก เห็ดออกบ่พ่อแถวนี้
ครับ ออกคือกันครับ
ปาด สะออน ผมสะออนแต่เห็ดครับ เห็นจักดอกบ่นี่ฮะ โอ้ย ห้อยขวด ห้อยเคียนี่บ่มันหาเห็ดนี่
พี่น้องก็มาขออยู่เรื่อย
โอ้ พี่น้องมาหานำ
นำอยู่เรื่อย
โอ้ย บ่ต้องอึดเด้อ เห็ดป่านี่กำลังเห็นห้อยเคียนี่คือเคียหาเห็ดเด้อครับเด้อ ปาด อุดมสมบูรณ์ครับ โคกหนองนา <laughs>
อันนี้ก็บ่อกบ
โอ้ อันนี้เป็นบ่อกบ เอาเบิ่งบ่อกบจักหน่อยคุณพ่อบัดนี้
กบบ่ อันนี้ปลาไทยเก็บเห็ดแล้วค่ะ
เก็บเห็ดแล้วบ่ครับ
แม่ อันนี้เห็ดในโรงมัน เห็ดในโรง
โอ้ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ อันนี้เป็นโรงเห็ด
โรงเห็ดฟางค่ะ
โอ้ โรงเห็ด
เดี๋ยวเป็น 100 โลละค่ะ เพิ่นว่า
โรงเห็ดเฟียง
ค่ะ เห็ดเฟือง
โอ้ นี่เก็บจากโรงเห็ดเด้อนี่เด้อโคกหนองนา
แม่น ค่ะ แม่น
เห็ดฟาง
อันนี้คือมันจะเบิดแล้วค่ะ
อันนี้คือ
แต่ว่าหลาย
คือเจ้าของโคกนาดงนี่
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้
มาเยี่ยมพี่น้องค่ะ
มานี่มาอยู่โคกหนองนา
มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
มาแลกเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนครับ ผมเอาเรียนไปเด้อ มาแลกเปลี่ยนครับ มื้อนี้มาแลกเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในฐานะ นี่คุณแม่เพิ่นเด้อนี่ครับ นี่เจ้าของนะ โคกหนองนานี่แหละ
ค่ะ
นะครับ เพิ่นกำลังพา พี่น้องนะครับ เบิ่งเก็บเห็ด เก็บเห็ด
เก็บเห็ด
เก็บเห็ด เก็บเห็ด เอา ผมสิเบิ่งเห็ดได้บาดนี้
อันนี้
โอ้ นี่เป็นกบบ่ครับบ่
ว่ายายว่าครับ มันนี่ว่า
ยายบ่กบบ่ยายนี่
ค่ะ บ่
กบธรรมชาติ กบนาเฮานี่
กบครับ บ่ เขากบเลี้ยงค่ะ มันเบิดแล้ว มันใกล้สิเบิดแล้ว มันมุดหมดแล้ว
มันมุดหมดแล้ว
จ้ะ ขาย
ขาย
ขาย เก็บขาย
เอาออกตลาด
เก็บขายตลาด กิโลเท่าไหร่ครับกบ
โลละ 100
โอ้ โลละ 100 ตัวใหญ่ส่ำใดครับ กำปั้นบ่
บ่ค่ะ 12 ตัวโล
12 ตัวโล 12 ตัวโล เอากบนาเฮานี่บ่มาเลี้ยง
บ่ค่ะ เพาะเอา
โอ้ เพาะเอา จ้ะ เลี้ยงยากบ่ครับกบ
น้ำยากอยู่เลยค่ะกบ
ศัตรู มัน ศัตรู
บ่ ศัตรูก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันต้องใส่น้ำสะอาด
โอ้ งูเงี้ยวแก้วกะบาบ่มี
ก็แอบมาจังซี่มันก็บ่มา
บ่มา จ้ะ ต้องเป็นน้ำสะอาดบ่กบนี่
แม่นค่ะ น้ำใด น้ำประปาก็บ่ได้
น้ำประปาก็บ่ได้
แม่น ต้องน้ำบาดาล
น้ำบาดาล
น้ำสระนี่ก็ ตอนเพาะนั่นบ่ออกแบบนี้
น้ำคลองก็ยังยาก
ยาก
ต้องเป็นน้ำบาดาลใสๆ
น้ำบาดาล
นะครับ บ่อนี่จักร้อยครับ กะเบิ่ง
กบบ่ค่ะ
หมื่น
บ่หมื่นค่ะ
แล้วเราจัก 100 โลนี่นะ
โอ้ 100 โล
100 โลนี่ของ
100 โล โอ้ 100 โลก็บ่น้อยแล้ว
แต่ว่าแม่ขายก็สิเบิดแล้ว
โลหนึ่งก็ 10 ขีด 100 โล โอ้
100 โลเลย
โลละ 100 ปาด
โลละ 100 โลละ แม่
โตขึ้นมาง่อยนะ หลบเมิดเนาะ เห็นผมมาหลบเมิด โอ้ย อยากเบิ่งง่อยตรวจปวดเตดเปียดอยู่นี่เนาะ
แม่น บางหันมันหลาย
ไปเบิ่งแม่มันก็ได้อยู่ ในเถียงอยู่ได้นี่ก็ได้
โอ้ เอาแม่มัน แม่เพาะพันธุ์นี่ ตามธรรมชาติหรือหลอกมันนี่
บ่หรอกค่ะ เวลานี้ก็เฮาก็เอาตัว เฮาต้องแยกตัวผู้กับตัวแม่เนาะ ออกมา แยกตัว บัดนี้ก็เอามาลงนี่
ตามเดือน 6 เดือนหยังเลย
แม่นค่ะ
บ่ได้ปล่อยน้ำให้มันฟ้าฮ้อง
บ่
บ่ได้เฮ็ดหลอกมันเลย
คันแต่ว่าได้น้ำประปา น้ำบาดาลนี่มาใส่ก็เอาลงเลย
โอ้ เอา ถือว่า
มันไข่แล้วตัวผู้ตัวแม่ตัว
แต่ว่าน้ำ
ตัวแม่ สมมติว่าตัวแม่ 10 จังซี่ ตัวผู้ก็ต้อง 15 ตัวผู้ต้องเอาขึ้น
โอ้ ตัวผู้นี่หลายกว่าตัวแม่บ่
แม่น
10 ตัว 15
จ้ะ
ตัวแม่นี่ 10 ตัว
แม่น
ถ้ายามมันไข่
แม่น
ตัวผู้ 15 ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่ ตัวผู้ตัวน้อยๆ หั่นตัว
นั่นล่ะ ตัวน้อยๆ มันจะมี
เอาเป็นธรรมชาติที่เฮาไปเห็นไฮ่นำนา ที่มันโค้มกันตัวน้อยๆ อยู่ข้างหลังอะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
นั่นคือตัวผู้
อันเก็บออกมาเมื่อไรได้เห็ดนะ
เห็ดก็บ่แนะนำเพิ่นนั่น
โอ้ นี่ครับ แต่ต้องมีผักตบชวาเนาะ บ่อกบเด้อครับเด้อ
ผักตบมันรักษาความสะอาดให้มัน
นะครับ อันนี้ประมาณจัก 100 กิโล กิโลละ 100 เอาพี่น้องคิดเอา <laughs> โลหนึ่ง 12 ตัวครับ อยู่นี่เด้อ เลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเด้อ เอามีลูกชายเพิ่นไปกรุงเทพฯ แต่ว่าผู้เฮ็ดก็นี่แหละ นี่คุณพ่อล่ะ ผู้ปฏิบัติอยู่นี่ กับคุณแม่นี่แหละ ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ใส่หัวคิด ออกแบบให้มาเอาเบิ่งเห็ดบ่ครับนี่
เห็ด เอามันหมดสุดแล้วค่ะ
เป็นเห็ดฟางบ่ครับบ่
เห็ดฟางค่ะ
อันนี้คือเห็ดฟางนะครับเด้อหม่องเพาะเห็ดฟางเพิ่นเก็บไปเมื่อกี้นี่ครับ เขามาลงเห็ดที่เป็นนกเอ้าเด้อ
เอา
เห็ดฟางแม่ผมถามเนี่ยเห็ดฟางนี่หนึ่งมีเฟือง
โอ้เอามาลองพื้นมันไว้
โอ้รองพื้นซื่อ
เอาขี้กากมันค่ะกากมัน
ๆโอ้หนึ่งกากมัน
จ้ะ
แม่นหยังอีกครับ
กากมันแล้วก็เอาฝุ่นนี่แหละ
ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย
ผสมกันหมักกันไว้ซะก่อน
หมักกันไว้ซะก่อน
หมักกันไว้จัก
คล้ายๆว่าเป็นปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
เอามา
ก็สิเป็นปุ๋ยหมักได้แหละนี่มันได้100 โลแล้วสุดนี้
โอ้เอามาแล้วก็เอาหัวเห็ดมาใส่
ค่ะ
เกิดหดน้ำจังไดแม่นี่
ฉีดน้ำใส่แล้วค่ะ
มือละเท่าไหร่มือละ
ค่ะฉีดเทื่อเดียวมันเปียกๆแล้วก็แล้ว
โอ้เห็นดอกหนึงเลยดอกหนึงกำลังบานเพอเวอร์อยู่ โอ้ยเก็บบ่ได้เนี่ย
ไปหมด
แสดงว่าเก็บบ่ได้เลยครับอันนั้น
คนนี้เก็บบ่ได้บางหันออกหลายหลาย
มือยื้อบ่ถึง มือยื้อไม่ถึงให้เป็นอันเดียวเลย สูงกว่าหมูอันนี้คือเห็ดฟางนะครับเด้อเก็บได้โดนบ่ครับเห็ดฟางนี่จักเดือน
จะมาพักกันได้3 อาทิตย์นี่นะ
ได้3 อาทิตย์เก็บ
สามชุดนะคะชุดละ3-4 มื้อ
4 มื้อเจ็บเนาะเอาถือว่าได้ดีเนาะ
กำลังสิขึ้นอีก
ได้ดีเด้ออันนี้คือผู้ปฏิบัติคุณแม่เพิ่นเด้อเห็ดฟางเอาบ่นี่คุณพ่อที่พ่อผมไปทางใด
ไปเบิ่งไก่เบิ่งหมูหั่นนะ
เบิ่งไก่นี่หมดเนาะอยู่นี่เนาะ
มายายมานำกัน
เป็นพืช เป็นสัตว์เป็นป่านี่หมดกบเมื่อกี้เบิ่งแล้วอันนี้เป็นสัตว์ป่านะครับเนาะ
สาป่าเป็นเทศไทยนั่นแหละค่ะ
สัตว์ป่าที่โครงการของรัฐให้ไหนเนาะ
ครับ
ป่านนี้เฮาได้ให้อาหารมันบ่ครับนี่
เอาให้อยู่แต่มื้อนี้อาหารหมด
โอ้อันนี้แม่นหยังนี่
อ๋อมองมักเฮ็ดอันมักขี้แป้งเนี่ย
โอ้ผมนึกว่าแม่นอันให้อาหารป่าทุลุลงไปหั่น
บ่ล่างตากไฟมันก็ตากฝน
โอ้นะครับเอานี่น้ำว่าบ่ครับนี่กล้วยนี่
ค่ะน้ำว่า
น้ำว่าพันปาก250มั้งเนาะนี่เอา
ส่วนมากสิเป็นน้ำว่าพันธุ์จะเก่าบ้าน
โอ้พันบ้านเฮานี่
แม่นค่ะ
กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์นะเขาว่ากินดิบแก้เจ็บคอ
ครับ
กินกล้วยดิบน้ำว้าดิบนี่ไหม
แต่ว่าใบตองมันสิ
แก้โรคกระเพาะพร้อมนะครับหน่วยสุกมันก็บำรุงร่างกายโอ้หลายหลายคนว่า อันนี้เป็นพริกไม่หยังก็เป็นเครือสูงๆบักพักใส่
เครื่องมันมุง
ปาดบักพริกเด้อนี่เด้อเว้ยบ่อยากครับโคกหนองนานี่พริกครับพริก อันนี้เป็นหมูเนาะ
หมูของรัฐบาลเพิ่นว่าส่งเสริม
ซานหมูซาน
สี่ตัว
โอ้เป็นหมูเหมยซ่าน หมูเหมยซ่านเบิ่งนะผมเบิ่งนะเหมยซ่านนะครับ มีจักตัวครับ
มีสองตัวครับ
โอ้เหมยซ่านนี่นะ
มีสี่ตัวแหละครับ มันได้ลูกขายกระเจ้ามันเลี้ยงได้ตัวผู้มัน
มีตัวแม่สองตัวผู้จักตัวครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่ง
เหมยซ่านอันนี้เป็นรัฐบาลเอามาส่งเสริมให้บ่
ส่งเสริม
อันนี้ได้ลูกจักชุดแล้ว
บ่ทันได้เด้เนี่ยผมบ่ทันได้ทับอยู่เฮ็ดคอกบ่ทัน
โอ้บ่ครับบ่
แต่ว่าบ่มันคอกยังบ่ได้เทปูนเทหยังมันยัง
มันเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ
มันเป็นธรรมชาติ
อันนี้เป็นพันธุ์เหมยซ่านนะครับเด้อเป็นหมูพันธุ์เหมยซ่านนะครับ
ทางรัฐบาลเพิ่น
ของรัฐบาลเอามาให้เนาะเข้าโครงการน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาให้เลี้ยงนะครับเด้อสองตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ครับบ่ใช่ตัวผู้กับเหมยซ่านนี่กันบ่ครับบ่
หมูป่าค่ะ
เอาตัวพ่อพันธุ์เนี่ยเอาหมูหยังก็ได้บ่
ครับ
หมูป่าเนาะโอ้ใหญ่เลยพ่อพันธุ์นะครับเด้อ
ลูกมันงามงาม
โอ้ดูงามเป็นหมูป่าบ่ครับนี่บ่
หมูป่าค่ะ
โอ้ใหญ่ตัวนี้พ่อพันธุ์นะครับนี่เด้อ
เบิ่งแดงมันกำลัง
พ่อพันธุ์นี่เป็นหมูป่าครับตัวนี้เด้อเอาสำหรับผสมเหมยซ่าน <laughs> เป็นหมูพันธุ์ป่าบ้านเฮาเนี่ยเนาะโอ้เป็นตาแข็งแรงเลย
ชุดนึงแล้ว
ได้ลูกชุดหนึงแล้ว
บ่อนตัว
นี่ครับพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
หมูร้อนนี่แหละเขาเจ้าเอาไป
แข็งแรงเลย
เขาจะเอาไป
เขาเจ้าไปทับ
โอ้บอกครับบอก
แม่นไปทับ
ได้ลูกได้เต้าอันนี้ไก่พันไข่
ไก่ป่า
ปล่อยเลยธรรมชาติเลยบ่ครับ
แม่นค่ะเลี้ยงให้มัน
มันนอนกันนอนคอก
มันก็นอนป่าใหม่
กกไม้
กกไม้กกใดขึ้นพาขึ้นนอนเลย
แม่นฟังเสียง
โอ้ยฟังเสียงขัน
เอาไว้ฟังเสียงขัน กินบ่ได้ง่าย
ถือว่าธรรมศาสตร์
นี่ไก่พันไข่หรอก
โอ้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ล้วนๆโคกหนองนา มีหมดครับอ้ายสมบูรณ์ขนาดเลยนะครับ นี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเด้อนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติละคุณพ่อสุนันท์เนาะคุณแม่หยังก็ครับ
คุณชอบสีหลิงค่ะ
บุญแม่บุญชอบสีหลิง คุณพ่อสุนันท์สีหลิงนะครับ ลูกชายเพิ่นก็คือคุณปิยพงษ์สีหลิงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ครับเจ้าของงานโคกหนองนาเพิ่นไปกรุงเทพนะครับเด้อคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพันโลง <laughs> นี่แหละคือผู้ชำนาญล่ะ เอาผู้เฮ็ดล่ะ เอาผู้ที่ชำนาญ อันนี้ก็ยางหน้าเนาะ
ค่ะค่ะปลูกยางนาปลูกยาง
โอ้
เราไปเพิ่นอยู่ครับเราไป
ไปอีกก็ได้ครับ เป็นหน้าเขาบ่ครับ เบื้องหน้าเขาจักหน่อย
เขาอยู่พุ่นนะเขาอยู่พุ่น
ถนนอ้อมเลย
แต่ว่าผมเฮ็ดถนนอ้อม
บ่ทันหมดซื่อ
คลองใส่ไก่มีบ่ครับ
คลองใส่ไก่กัน
โอ้ไปนี่ละจากสระนี่ละติ
ครับ
แม่นหมดนั่นของใส่ไก่อ้อมหมด
คลองใส่ไก่หมด
ครับครับโอ้นะครับ เด้อ ผมสะออนแต่เห็ดนี่แหล้ว
ออกคักได้เห็ด
ปลูกยางนาเนาะ
ออกมาถ่ายรูปแท้
ต้นยางนาต้นบากเนาะ ที่เห็ดเกิดเนาะ
นี่แหละค่ะ มันจะออกในต้นยางนา
นี่กำลังปลูกนะครับ นี่ยางนากำลังปลูกนี่
แม่ก็จะเอาเสื้อเห็ด
ปลูกเพื่อสิให้เห็ดออก แต่ว่าต้องเอาเสื้อมาใส่ด้วยครับ จั่งออกเนาะ เอาเสื้อไปเก็บนำป่านำภูเนาะแม่เนาะ เอานี่ครับ คลองไส้ไก่เด้อ ก็สิปลูกกล้วยน้ำว้า พันธุ์กล้วยน้ำว้า เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับ ของบ้านเฮานี่แหละครับ นี่เด้อ มีประโยชน์
ทั้งตลาดเขามัก
ตลาดมัก
แน่น กล้วยน้ำว้า
ดิบๆ กินแก้เจ็บคอ แก้กระเพาะ สุกมาก็บำรุง โอ้ หลายแนวครับ นะครับ สุภาพสตรีอยากเต่งตึงก็กินกล้วยน้ำว้าสุก นี่ เอาคลองไส้ไก่
ปลามันก็บ่อน
เลี้ยงปลาไปนำ โอ้ บ่กินอีหลีเนาะ
บ่คันเอาหัวหางมาหว่าน โอ้ย เด็กขึ้นบุบบับบุบบับ
บุบบับบุบบับเลยทีพ่อบ่
นี่ก็ป่าเห็ดธรรมชาติ
อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติเลย
เห็ดธรรมชาติครับผม
โอ้ เป็นป่าธรรมชาติบ่ครับนี่บ่
อันนี้ป่าวัดป่านี่
โอ้ ป่าวัดป่าเนาะ
อันนี้ของผมมันเฮ็ดไว้ป่าธรรมชาติอยู่
โอ้ นี่เป็นเขตวัดป่า เขตวัดป่า แต่ว่าเห็ดก็ออกคือกัน
ออก ออกป่ายาม ป่าผู้จงไว้
โอ้ ไทบ้านก็มาเก็บคือกันล่ะติ
ครับ พี่น้องมาขอเก็บนำกัน
นี่กล้วยกำลังออกเลยครับ น้ำว้าพันธุ์โบราณบ้านเฮาเด้อ
บ่แม่นน้ำว้าเด้ค่ะนี่
นะ บ่แม่นบ่ครับ นี่หยังครับนี่
กล้วยแห่ กล้วยมาจากภูเก็ตพุ้นเด้
โอ้ พันธุ์หยังครับ
เขาเอิ้นกล้วยแห่
ว่าซั่น กล้วยแห่
แม่น
มาจากภูเก็ต
แต่ว่ากินแซ่บ
แซ่บ โอ้ มาจาก
บ้านเฮาภูเก็ต กล้วยมือนางบ้านเฮา
กล้วยเล็บมือนางน้อยๆ ล่ะติ
นั่นล่ะ แต่ว่าของเขามันสีเขียว สีมันจะเขียวกว่าเฮา
นี่ป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นเขตวัดนะครับเด้อ เขตวัดป่า
แต่ว่าถนนอ้อมนาเลยนะ
ถนนอ้อมนาเลย
ต้นไม้นี่ก็ลูกว่าเอาหญ้านี่ก็เอาไว้ซะก่อน มันจะมันติด
ยังอีกไกลอยู่เนาะ เดี๋ยวเด้อ ผมสิเป็นคลิปที่สอง มันสิหลายนาที เอาครับ คลิปแรกนะครับ เดี๋ยวสิจบไปซะก่อน เพราะว่าสิยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามคลิปที่สองนะครับ ยังบ่จบเลย
อันนี้สาของโครงการเพิ่น
เพราะครับ เพราะว่าโคกหนองนา 15 ไร่นี่ <laughs> หลายเติบครับ เอาขอจบไว้ตรงนี้ก่อน เอาจังใดพี่น้องก็อย่าลืมติดตามคลิปที่สองนะครับเด้อ ที่พาเบิ่งจนจบเลยนะ โคกหนองนาที่หมู่ 15 บ้านคำบง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าถืกอกถืกใจเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชม จังใดก็อย่าลืมติดตามคลิปที่สองนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ